ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้วันอังคารที่เก้านะครับเนาะ ครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับเนาะวันพุธที่สิบนะครับ ครับวันจันทร์ที่แปดพฤษภาคมหกหกนะครับ ลาวพัฒนาออก เจ็ดสามสาม แปดหนึ่งหนึ่ง ครับส่วนเลขล่างก็ออกสามแปดนะครับเนาะ ครับก็มีอาจารย์ เข้าก็มีรุดก็มีเนาะครับเนาะก็ธรรมดาครับ ครับให้ระวังนะครับ งวดก่อนกับเบิ้ลสองสอง นะครับงวดนี้ก็มาเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง ครับมือวันพุธนี่ก็ระวังไว้ เอฟ ซี เนาะ ครับไปมักเบิ้ลมักรูดก็ พยายามติดไว้นะครับเพราะว่า เด็กเล่านี่ พัฒนานี่เนาะครับเนาะครับมันได้ออกเป่านะมันจะออก เต็มอาทิตย์ได้แล้วครับ ครับถ้าเบิ่งฟังเมืองวันพุธนี่เนาะครับเนาะมันจะเป็นจังได ครับเพราะว่าก็หลายอาจารย์ที่ให้มากก็บ่ใครมีเลขเป่านะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพิมายนะครับเนาะงวดนี้เพิ่นขอแก้มือใหม่อีก นะครับ เพิ่นจับคู่มากะหน่อยหางเนาะครับเนาะนี่ ครับปรากฏว่า กะหลุดไป นะครับ เป็นวิ่งรูดเจ็ดกับเก้า นะครับกะหลุดไปทั้งเจ็ดทั้งเก้าเนาะครับเนาะ ก็มาตะแปดครับกะธรรมดาเนาะ เอฟ ซี เนาะก็มีเขามีหลุดเนาะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ใด ครับ เอามาเบิ่งตามต่อครับว่าวันพุธที่สิบนี่เพิ่นจะให้มาตัวใดนะครับ สัดเจนอยู่นะครับเนาะ วันพุธ ที่สิบ พฤษภาคมหกหก ครับ เทือกกับสัตว์ทั้งเทือกกับมั่วเนาะมันแดดฮ้อนนะครับ เอฟ ซี แดดฮ้อนหลาย ลาวพัฒนา ครับเซียนพิมายนะครับ อาจารย์เป็นให้มาเนาะครับเนาะบนล่างนะครับ เบิ่ง อาจารย์ใช้มาตัวใดเนาะครับเนาะ ส่งมาในไลน์นะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด สามกับห้า ครับ มันก็จัดจับคู่มาเนาะครับเนาะ จับคู่ สามหนึ่ง สามสอง สามศูนย์ ครับมูนี้อาจารย์จับคู่มามีเก้าหาง นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หลักห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ ครับ งวดนี้ให้มาเก้าหาง นะครับ ถ้าจะเบิ่งตามที่อาจารย์เพิ่นเน้นมาวิ่งรูดสามกับห้าแม่นบ่ครับ ก็สิมีสามหนึ่งนะครับเนาะ ครับ สามสอง สามศูนย์ สี่สาม ครับ ติดห้าก็มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ ครับโอ้เรือสองหาง <laughs> สี่หนึ่งกับสี่สอง กับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเบิ่งมักตัวใดเฮากับพิจารณาเอา นะครับ นี่ครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ อาจารย์เพิ่นบ่ได้ใส่วันที่ นะครับ วิ่งบนล่าง สามกับห้านะครับ จับคู่สามหนึ่งสามสองสามศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าศูนย์ นะครับ อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้เน้นตัวใดเนาะครับเนาะแต่ว่าพอเตรียมมาเน้นให้ที่อาจารย์เพิ่นให้วิ่ง นะครับวิ่งบนล่างก็สามกับห้านะครับครับ ก็ติดสามติดห้า ครับเนาะ ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์ทวัชชัย หรือว่าเซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับอาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งมาให้พอเตรียม ครับเขาว่าเขาก็ธรรมดาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับมันก็มีเขาไม่หลุดธรรมดาครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับเพิ่นก็พยายามกลั่นกรองให้ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนำกันอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแน่เนาะครับเนาะ ครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม